สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนสู่การเรียนวิชาภาษาไทย ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ค่ะ และในวันนี้ก็มาพบกับครูเช่นเคย เราจะไปเรียนเรื่องอะไรนั้น ไปติดตามกันได้เลยค่ะ หน่วยที่หนึ่ง ปฏิบัติการสายลับจิ๋ว เรื่องการผันอักษรสามหมู่ แต่ก่อนที่นักเรียนทุกคนจะไปเรียนเรื่องการผันอักษรสามหมู่ เรามาทบทวนเรื่องไตรยางศ์และวรรณยุกต์กันก่อนนะคะ ไตรยางศ์หรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า อักษรสามหมู่ประกอบไปด้วย อักษรสูง อักษรกลาง และอักษรต่ำค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าทั้งสามกลุ่มนี้มีพยัญชนะตัวไหนบ้าง ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มทบทวนกันได้เลยค่ะ อักษรสูงประกอบด้วย ขอไข่ ขอขวด ฉอชิง ถอถุง ฐอฐาน ผอผึ้ง ฝอฝา ศอศาลา สอฤษี สอเสือ และหอหีบ จำว่า ผี ฝาก ถุง ข้าว สาร ให้ ฉัน อักษรกลางประกอบด้วย กอไก่ จอจาน ดอชฎา ตอประตัก ดอเด็ก ตอเต่า บอใบไม้ ปอปลา และออ่าง จำว่า ไก่ จิก เด็ก ตาย บน ปาก โอ่ง เมื่ออักษรสูงประกอบไปด้วยทั้งหมด สิบเอ็ด ตัว อักษรกลาง เก้า ตัว รวมกันเป็น ยี่สิบ ตัว ดังนั้นทำให้อักษรต่ำมีทั้งหมด ยี่สิบสี่ ตัวนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เรามาทบทวนเรื่องวรรณยุกต์กันดีกว่าค่ะ วรรณยุกต์จะมีทั้งหมด สี่ รูป ห้า เสียง ได้แก่ เสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี และเสียงจัตวาค่ะ และในทั้งห้าเสียงนี้นะคะ จะมีแค่เสียงสามัญเท่านั้นที่ไม่มีรูปวรรณยุกต์ปรากฏค่ะ จึงทำให้วรรณยุกต์ของเรามีทั้งหมด สี่ รูป ห้า เสียงนั่นเองค่ะ ครูครับ การผันวรรณยุกต์คืออะไรหรือครับ การผันวรรณยุกต์คือการเปลี่ยนเสียงพยัญชนะให้สูงต่ำไปตามวรรณยุกต์ ซึ่งจะต้องสัมพันธ์กับอักษรสามหมู่จ้ะ แต่ก่อนที่นักเรียนจะไปฝึกผันวรรณยุกต์นะคะ ครูก็มีตัวอย่างวิธีง่ายๆ ที่จะทำให้นักเรียนสามารถผันวรรณยุกต์ได้นั่นเองค่ะ เราไปรับชมวิดีโอพร้อมๆกันได้เลยค่ะ
วันนี้พี่ก็มีเทคนิคการผันวรรณยุกต์มาฝากค่ะ ให้น้องๆชูนิ้วขึ้นมาห้านิ้วค่ะ หันฝ่ามือเข้าหาตนเองแบบนี้ เราจะให้นิ้วโป้งของเราเป็นเสียงสามัญ ให้นิ้วชี้เป็นเสียงเอก เขียนแทนด้วยวรรณยุกต์เอก ให้นิ้วกลางเป็นเสียงโท เขียนแทนด้วยวรรณยุกต์โท ให้นิ้วนางเป็นเสียงตรี เขียนแทนด้วยวรรณยุกต์ตรี และให้นิ้วก้อยของเราเป็นเสียงจัตวา เขียนแทนด้วยวรรณยุกต์จัตวา เอาล่ะ ออกเสียงนับตามกันอีกครั้งนะคะ สามัญ เอก โท ตรี จัตวา เรามาแทนเสียงวรรณยุกต์ด้วยคำว่า ปากันดีกว่านะคะ คำว่าปา ซึ่งเป็นเสียงสามัญไม่มีรูปวรรณยุกต์ น้องๆช่วยกันผันคำว่า ปานะคะ ปา ป่า ป้า ป๊า ป๋า
เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียนสำหรับวิธีที่ครูนำมาให้นักเรียนได้ชมกัน ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปเริ่มการผันเสียงวรรณยุกต์อักษรกลางกันได้เลยค่ะ เรามาเริ่มการผันวรรณยุกต์อักษรกลางกันดีกว่านะคะ อักษรกลางนั้นสามารถผันได้ครบทั้งห้าเสียง คือเสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี และเสียงจัตวาค่ะ จากรูปภาพข้างต้นนี้ นักเรียนคิดว่าเขากำลังทำอะไรคะ มีใครสามารถบอกครูได้บ้างคะ เฉลย ปานั่นเองค่ะ ปาหมายถึงขว้างไป ซัดไปค่ะ และนักเรียนคิดว่าคำว่าปาสามารถผันได้กี่เสียงคะ เราไปดูกันดีกว่าค่ะ คำว่าปาสามารถผันได้ห้าเสียง คือ ปา ป่า ป้า ป๊า ป๋า เราไปดูตัวอย่างที่สองกันดีกว่าค่ะ คำว่าตี สามารถผันได้ห้าเสียง คือ ตี ตี ตี้ ตี ตี เราไปดูตัวอย่างที่สามกันดีกว่าค่ะ คำว่าบาน ผันได้ห้าเสียง คือ บาน บาน บ้าน บ้าน บาน เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียน พอจะผันเสียงอักษรกลางได้ไหมคะ ต่อมาเรามาดูการผันวรรณยุกต์อักษรสูงกันดีกว่าค่ะ โดยอักษรสูงจะสามารถผันได้สามเสียง คือ เสียงเอก เสียงโท และเสียงจัตวาค่ะ ภาพนี้คืออะไรเอ่ย นักเรียนมีคำตอบอยู่ในใจแล้วใช่ไหมคะ ถ้ามีแล้วเราไปดูเฉลยกันดีกว่าค่ะ รูปภาพนี้คือคำว่าขานั่นเองค่ะ ขาคืออวัยวะส่วนสะโพกถึงข้อเท้า มีข้างซ้ายและขวาสำหรับเดิน วิ่ง และทรงตัวค่ะ และนักเรียนคิดว่าคำว่าขานี้สามารถผันเสียงได้กี่เสียงคะ และเสียงอะไรบ้าง เราไปดูตัวอย่างกันดีกว่าค่ะ คำว่าขาสามารถผันได้สามเสียงคือ ขา ค่า ขา คำว่าขา พื้นเสียงเป็นเสียงจัตวา ไม่มีรูปวรรณยุกต์ปรากฏค่ะ เราไปดูตัวอย่างที่สองกันดีกว่าค่ะ คำว่าเสือ สามารถผันได้สามเสียงคือ เสือ เสื้อ เสือ คำว่าเสือ พื้นเสียงเป็นเสียงจัตวา ไม่มีรูปวรรณยุกต์ปรากฏค่ะ เราไปดูตัวอย่างที่สามกันดีกว่าค่ะ คำว่าฝาย ผันได้สามเสียงคือ ฝ่าย ฝ้าย ฝาย คำว่าฝาย พื้นเสียงเป็นเสียงจัตวา ไม่มีรูปวรรณยุกต์ค่ะ เป็นอย่างไรคะ การผันเสียงอักษรสูงก็ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ และการผันวรรณยุกต์กลุ่มสุดท้ายคือ อักษรต่ำนั่นเองค่ะ โดยอักษรต่ำสามารถผันได้สามเสียง คือ เสียงสามัญ เสียงโท และเสียงตรีค่ะ จากรูปภาพนี้นักเรียนคิดว่า คืออะไรคะ มีใครตอบครูได้บ้าง แต่ถ้ายังตอบไม่ได้ ตามครูมาเลยค่ะ เดี๋ยวครูจะบอกให้ รูปภาพนี้คือคำว่ายานั่นเองค่ะ ยาคือสิ่งที่ใช้กิน ทา ฉีด อม เพื่อบำบัดรักษาป้องกันโรค หรือบำรุงร่างกาย เรียกชื่อต่างๆกันไปค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันสิว่าคำว่ายานี้จะสามารถผันได้กี่เสียง คำว่ายา สามารถผันได้สามเสียงคือ ยา ย่า ย้า คำว่ายาเป็นเสียงสามัญไม่มีรูปวรรณยุกต์ ย่า ผันด้วยวรรณยุกต์เอก แต่ออกเสียงโท และ ย้า ผันด้วยวรรณยุกต์โท แต่ออกเสียงตรีค่ะ เราไปดูตัวอย่างที่สองกันดีกว่าค่ะ คำว่าคู ผันได้สามเสียงคือ คู คู่ คู คำว่าคู พื้นเสียงเป็นเสียงสามัญไม่มีรูปวรรณยุกต์ค่ะ คำว่าคู่ ผันด้วยวรรณยุกต์เอก แต่ออกเสียงโท และคำว่าคู ผันด้วยวรรณยุกต์โท แต่ออกเสียงตรีค่ะ และเราไปดูตัวอย่างที่สามกันดีกว่าค่ะ คำว่าคาย ผันได้สามเสียงคือ คาย ค่าย ขาย คำว่าคาย พื้นเสียงเป็นเสียงสามัญไม่มีรูปวรรณยุกต์ คำว่าค่าย ผันด้วยวรรณยุกต์เอก แต่ออกเสียงโท และคำว่าขาย ผันด้วยวรรณยุกต์โท แต่ออกเสียงตรีค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียนสำหรับการผันวรรณยุกต์ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้านักเรียนฝึกฝนบ่อยๆ นักเรียนก็จะสามารถผันเสียงวรรณยุกต์ได้ค่ะ นักเรียนทุกคนพร้อมที่จะฝึกผันเสียงกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันได้เลยค่ะ คำว่าคาเป็นอักษรกลุ่มต่ำ จึงผันได้สามเสียงคือ เสียงสามัญ เสียงโท และเสียงตรี จึงผันได้ว่า คา ค่า ค้า ทวนอีกครั้งนะคะ คา ค่า ค้า คำว่าผี เป็นอักษรที่อยู่ในกลุ่มอักษรสูง จึงผันได้สามเสียงคือ เสียงเอก เสียงโท และเสียงจัตวา จึงผันได้ว่า ผี พี่ ผี ทวนอีกครั้งนะคะ ผี พี่ ผี กา อยู่ในกลุ่มอักษรกลาง จึงสามารถผันได้ครบทั้งห้าเสียง คือ เสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี และเสียงจัตวา จึงผันได้ว่า กา กา ก้า กา กา ทวนอีกครั้งนะคะ กา กา ก้า กา กา คำว่าจานอยู่ในกลุ่มอักษรกลางจึงสามารถผันได้ห้าเสียง คือ เสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี และเสียงจัตวา จึงผันได้ว่า จาน จาน จ้าน จาน จาน ทวนอีกครั้งนะคะ จาน จาน จ้าน จาน จาน ราว คำนี้อยู่ในอักษรกลุ่มต่ำ จึงสามารถผันได้สามเสียงคือ เสียงสามัญ เสียงโท และเสียงตรีค่ะ จึงผันได้ว่า ราว ร่าว ร้าว ทวนอีกครั้งนะคะ ราว ร่าว ร้าว ขาวอยู่ในกลุ่มอักษรสูง จึงสามารถผันได้สามเสียงคือ เสียงเอก เสียงโท และเสียงจัตวา จึงผันได้ว่า ข่าว ข้าว ขาว ทวนอีกครั้งนะคะ ข่าว ข้าว ขาว เป็นอย่างไรกันบ้างคะคนเก่งของครู สำหรับตัวอย่างที่ครูนำมาให้นักเรียนได้ฝึกผันเสียงกัน ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้านักเรียนฝึกฝนบ่อยๆ นักเรียนก็จะสามารถผันวรรณยุกต์ได้นั่นเองค่ะ และอย่าลืมนะคะ ถ้านักเรียนผันเสียงวรรณยุกต์ผิด ก็จะทำให้ความหมายของคำคำนั้นผิดไปด้วย เพราะการที่นักเรียนเปลี่ยนเสียงวรรณยุกต์ ก็จะทำให้คำนั้นมีความหมายเปลี่ยนไปนั่นเองค่ะ เมื่อนักเรียนทุกคนได้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับการผันวรรณยุกต์ไปแล้ว ต่อไปเรามาทดสอบคนเก่งกันสิว่า นักเรียนจะมีความเข้าใจและมีความรู้มากน้อยแค่ไหน เกี่ยวกับการผันวรรณยุกต์ค่ะ สำหรับการทดสอบนี้ ให้นักเรียนใช้ความรู้ในการไขคำตอบ อย่าเลือกข้อที่ชอบ แต่จงเลือกข้อที่ใช่นะคะ ครูมีเวลาให้นักเรียนข้อละหนึ่งนาที ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปเริ่มกันได้เลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง พยัญชนะต้นของคำในข้อใดมีอักษรครบทั้งสามหมู่ หนึ่ง คนเป็นไข้ สอง เรือดำน้ำ สาม ขากรรไกร สี่ พวงกุญแจ เริ่มจับเวลาค่ะ ข้อที่ถูกต้องคือข้อที่หนึ่ง คนเป็นไข้ค่ะ เพราะว่าคอควายอยู่ในกลุ่มอักษรต่ำ ปอปลาอยู่ในกลุ่มอักษรกลาง และขอไข่อยู่ในกลุ่มอักษรสูงค่ะ ข้อสอง คำในข้อใดเป็นเสียงวรรณยุกต์โททั้งหมด หนึ่ง ป้าน้อย สอง ช่วยด้วย สาม ต้นสน สี่ ป่านนี้ เริ่มจับเวลาค่ะ เฉลย ข้อสองค่ะ ช่วยด้วย เพราะชอช้างอยู่ในกลุ่มอักษรต่ำ รูปเอก แต่มีเสียงโทค่ะ และดอเด็กอยู่ในกลุ่มอักษรกลาง รูปโท เสียงโทค่ะ คำในข้อใดมีรูปและเสียงวรรณยุกต์ไม่ตรงกัน หนึ่ง ไก่แจ้ สอง เต่านา สาม ก๋วยจั๊บ สี่ พ่อค้า เริ่มจับเวลาค่ะ เฉลย ข้อสี่ พ่อค้าค่ะ เพราะพ่อพานอยู่ในกลุ่มอักษรต่ำ รูปเอกแต่เสียงโท และคอควายก็อยู่ในกลุ่มอักษรต่ำ รูปโทแต่เสียงตรีค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียน ถูกกันคนละกี่ข้อ และข้อสอบที่ครูนำมาทดสอบนักเรียนยากไปไหมคะ แต่ครูว่าไม่ยากนะคะ ถ้านักเรียนฝึกฝนบ่อยๆ ก็จะทำให้นักเรียนสามารถผันเสียงวรรณยุกต์ได้ค่ะ ต่อไปเรามาสรุปการผันวรรณยุกต์กันดีกว่านะคะ สรุปการผันวรรณยุกต์ การผันวรรณยุกต์คือการเปลี่ยนเสียงพยัญชนะให้สูงต่ำไปตามวรรณยุกต์ ซึ่งจะต้องสัมพันธ์กับอักษรสามหมู่ อักษรกลางสามารถผันได้ครบทั้งห้าเสียง คือ เสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี และเสียงจัตวาค่ะ อักษรสูงสามารถผันได้สามเสียงคือ เสียงเอก เสียงโท และเสียงจัตวา นักเรียนอย่าลืมนะคะว่า ในกลุ่มอักษรสูง เสียงจัตวาจะไม่มีรูปวรรณยุกต์ปรากฏค่ะ และกลุ่มสุดท้ายคืออักษรต่ำ ผันได้สามเสียงคือ เสียงสามัญ เสียงโท และเสียงตรี นักเรียนจำไว้นะคะว่า เสียงโทจะใช้รูปวรรณยุกต์เอก และเสียงตรีจะใช้รูปวรรณยุกต์โทค่ะ การเรียนเรื่องการผันวรรณยุกต์ก็จบลงเพียงเท่านี้ ครูหวังว่านักเรียนทุกคนจะไปทบทวนและฝึกฝนเป็นประจำนะคะ และพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ